สวัสดีครับ มาแล้วครับมาแล้ว ทีมงานบ้านสวน เซลผู้ใหญ่บ้านสายจวดครับ มื้อนี้ นะครับได้มาลุยสวน นะครับ ลุยสวนทุเรียน นะครับ สวนทุเรียนของพี่แก้ว นะครับ อยู่ที่ระยอง นะครับ พาไปชม พี่น้อง เอฟ ซี ทีมงานบ้านสวน นะครับ นี่ก็จะเป็นต้น มังคุด ครับนี่ครับทุเรียนครับกำลังแก่เลยครับนี่ครับ อืมกำลังแก่ประมาณ เพิ่นเก็บไปแล้วครับ เก็บไปแล้วลูกชุดหนึ่ง ครับดกครับทุเรียน ทุเรียนระยองนะครับ อยู่อำเภอเขาชะเมานะครับเด้อผู้ใดผ่านไปผ่านมา มาแวะได้ครับ สวนของ ป้าแก้ว ครับของพี่แก้วของ ผู้กองฉลองนะครับผู้กองหลองครับ นี่ครับ ปีกายนี่ก็มาครับปีกายนี่บ่ได้ ลง YouTube ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน นะครับนี่ ครับ ดกดกครับปีนี้ดก ผลดี นะครับ นี่นี่ไงครับพี่น้อง เปลือกบางครับทุเรียน ทุเรียนระยองครับ เบิ่งครับ ดูนะ เอาไม้ค้ำไว้เด้อครับพี่น้อง นี่ไง ต้นใดดกเพิ่นก็สิเอาสวิงสลิงสลิงบ่เชือกสลิงดึงไว้เด้พี่น้อง มึงบ่ได้กลัว โอ้ ดึงสลิง หย่อนเสียงหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่ครับ หน่วยกำลังงามครับนี่กำลังดีเลยครับนี่หน่วยละประมาณโลสองโล ครับ คุณนะครับเออ สลิงดึงไว้ได้ครับคุณนะ สลิงดึงไว้ ครับ นี่ต้นเป็นๆเลยครับ เปลือกบางนะครับทุเรียน ลูกกำลังดีเลยครับนี่ เมื่อวานเก็บไปรอบหนึ่งแล้วครับ อันนี้รออีกสักประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมาท่านว่า อันนี้ก็จะโละ โละสวนยางนี่ครับ โละสวนยางออกนี่ ตัดออกแล้วครับนี่ต้นยางนี่ นี่เป็นสลิง ดึงไว้ครับดึงจ้องต้นไว้นี่ จ้องต้นทุเรียนไว้พูนครับ เลาะสวนยาง เลาะสวนยางออก ตัดต้นยางออกนี่ครับเอาดินเอารถมาไถแล้ว นี่ครับ รถมาไถเรียบร้อยครับนี่เราจะปลูกทุเรียนเพิ่มอีกครับนี่ ครับ นี่ครับ ทางบนจะเป็นเขาครับเขาชะเมา ครับเอารถมาไถแล้วเอาตัด กิ่ง ตัด ต้นยางออกหมดแล้วครับนี่ พอดีเลยนี่เส้นหนาฝนต้นนี้ก็จะปลูกประมาณร้อยกว่าต้นครับนี่แปลงนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็จะเป็นสวน สวนเก่าแล้วครับนี่หลายปีแล้วประมาณ สิบปีได้แล้วมั้งนี่ครับ รับผลผลิตเต็มที่ ครับ มาแล้วมาแล้ว นี่แก้ว พี่แก้วสวัสดีครับ เอาเบิ่งดูทุเรียนแก่ยัง แก่ยังทุเรียน
ไม่รู้ เราก็ดูไม่เป็น
อืมนี่ครับดกดกมากเลยครับนี่
มันดกแต่ไม่รู้มันแก่หรือมันยังไม่แก่มันต้นนี้อยู่ที่หลัง
แก้วเจ้าของสวนครับนี่
เนี่ยเจ้าของสวน
ติดตามหน่อยนะครับทีมงานบ้านสวนเจ้าพยาบ้านสายจวด นี่ครับ กำลังปลูกไม้ ลงใหม่ ลงใหม่อีกร้อยกว่าต้นเนาะพี่แก้วเนาะ ลงใหม่ร้อยกว่าต้น นี่สวนของผู้กองเองเลยครับนี่นี่กำลังมา พาทีมงานมา พาทีมงานมา เอฟ ซี ทีมงานบ้านสวนเนี่ยไปใส่ไปใส่นี่
บายบายบาย
ใส่แล้วไป
นับอยู่
เออ
นับแถวอยู่
นับแถวอยู่จากต้น
กำลังนับ
นับ นี่ครับสวนผู้กองเดี๋ยวเรามาลงใหม่ครับนี่ครับนี่เดี๋ยวมาลงใหม่อีกประมาณร้อยกว่าต้นมั้งนี่เห็นปะ อืม นั่นไป ออกจาก พี่แก้ว <coughs> ทุเรียนไหม ไปตัดสวนไหน เพิ่นจะมาไงบ่ จะมาเขาจะมากี่โมง เออ โทรตามหน่อยเด้อ มันจะรีบไปอยู่ครับ นี่ครับ สวนทุเรียน บรรยากาศดีครับ <coughs> ไปไปเรื่อยๆพี่น้อง ตามไปดู หลังจากเสร็จภารกิจ ทางศรีราชาครับ <laughs> กองเราสวนมาเที่ยวสวนเราก็เลยมานะครับ เบิ่งสวนทุเรียน นะครับโอ้ดกครับพี่น้อง นะครับ งานนี่ประมาณสิบกว่าลูกเลยครับ งานเดียวครับ เห็นแล้วบอกว่าพันนี่อย่างหมูเขาว่าต้นเดียวเอาเป็นขายได้ถึงเก้าหมื่นพะนะ เป็นพันนี่อย่างหมูผมไปถามสอบถามมึงอยู่ ต้นเดียวขายได้เก้าหมื่น <coughs> พันนี่อย่างทุเรียนก็อยู่แพงอย่างเดียว <coughs> มังคุดกำลังเป็น ลูก น้อยๆไอ้นี่เงาะครับเงาะ เงาะกำลังเป็นลูกน้อย สละ ปอกกินสิ
ต้มฉันจะไปต้มปลา
มันสุกยัง ลองดูลองดู
เปรี้ยวเปรี้ยว
อ๋อลองดูพี่ขอปอกให้ผมกินด้วย
เปรี้ยวมันกินไม่ได้หรอกไอ้ห่า
อุ้ย
ไปปอกกินนี่
กำลังลง YouTube อยู่เนี่ยคุย
ดูละดูละ
พี่ขอปอกดูดิ ลูกเดียว ปอกให้หน่อย
ตัวใหญ่อะ
ลูกลูกเดียว
เฮ้ย
อืม
ไปหยิบหยิบ
นะเอ้ยเดี๋ยวปอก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 
หน่อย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 
นี่ครับสละ
เดี๋ยวมึงก็นั่งแทงตูด เปรี้ยวยิ่งไร
มันนี่ยังไม่สุกเหรอยังไม่แก่
ดำแล้วมันมันไม่ไม่แดงแล้ว หน้าหน่อยลงหน้าหน่อย
พัน
ลงหน้าทุกหน่อยดิ เออ ไลค์ยังไม่ไลค์ยังไม่ยอมไลค์ให้เราอีกเอ้า เนี่ย
หน่อไม้
ยังไม่แก่
ไหนพี่ขอชิมดิ
หวานหวานเปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวชิบหายอ่ะ
หวานเปรี้ยว
อือหือ ชื่นใจ หวานหวานตานะครับ ยังไม่แก่ ไปพี่น้องไปเรื่อยๆ ทุเรียนทุเรียน อืม ใหญ่มากเลยครับ โอ้ย ครับคลิปนี้ไปเท่านี้กันครับ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ